สวัสดีครับ พบกับช่องลุงเสกชนบทคนเดิมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับลุงเสกก็ได้เจ้า redlme tv Stick นะครับ หรือว่า Realme Google ที วี นะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลย รองรับ สี่ เค เนาะแต่ว่าต้องขออภัยก่อนนิดนึง เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้เอ่อ Netflix นะ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้แกะนะ เพิ่งจะได้มาเมื่อกี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานะครับ นี่นะครับ ตามนี้ให้ดูเนาะก็เดี๋ยวสเปคจะขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามันสเปคแบบไหนนะครับ นะให้ดูนะครับ ตัวนี้เพิ่งจะได้มาในราคาพันกว่าบาทเนาะนะครับพันกว่าบาทนะ นี่นะครับ เพิ่งจะได้มาเมื่อกี้แล้วก็เอามา จะรีวิวให้ดูนะครับอ่ะอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ยัง มีพวกสติกเกอร์ติดอยู่ตรงนี้ใสๆนะครับ นี่ถ้ามองเห็นนะครับทั้งข้างบนข้างล่างนะทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้คัตเตอร์นะครับ ในการ กรีด แกะมันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยนิดนึงถ้าได้ยินเสียงนกนะครับ นี่นะครับ แกะมาดูเลยนะครับ ผมขอแกะข้างล่างดีกว่าเนาะ ครับ ใครจะแกะข้างบนก็แกะใครจะแกะข้างล่างก็แกะแต่ผมขอแกะ ข้างล่างนะครับ มานะครับนี่นะครับ ให้เห็นเลยนะครับ ว่าภายในมีอะไรมั่งนะครับ แป้นนี่นะครับเป็นเอ่อ สาย ชาร์จเนาะ หรือจะเรียกว่าสายอะแดปเตอร์นะแล้วก็เป็นหัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เป็นยาวๆ อันนี้ผมชอบเนาะ ชอบตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ อ่าเปิดมามีรีโมทนะครับโอ้รีโมทนะครับ อันนี้รีโมทเนาะ ให้ดูนะครับเป็นรีโมท ปึ๊บนะครับ เรามีอะไรมั่งนะครับอ่า มีตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ครับ ปึ๊บนะครับ ตัวนี้ อ่าหมดหรือยังเอ่ยอ่ามีคู่มือนะครับ คู่มือที่แบบเออ เราอ่านเป็นประจำเนาะก็ ซื้อมานะครับ วิธีใช้งานก็ตามนี้นะครับ ตามที่เขาเขียนไว้บนคู่มือเนาะให้เราอ่านดูนะครับ นี่นะครับว่าเออเราซื้อมาเราใช้ยังไงใส่ฐาน แต่ว่าเขาไม่ได้แถมฐานมาให้นะครับ อันนี้แอบเสียดายนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแกะดูนะ แกะดูตัวมันก่อนนะครับ นะครับ แกะมัน นะครับ ขอแกะเลยนะครับ โอ้ซีลมาอย่างดีนะเนี่ย นี่นะครับ อ่าตัวมันเนี่ยนะครับ สวยอยู่นะ นี่นะครับ มีความหนานะครับ มีความหนานะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ยู เอส บี Type A หรือว่า Type C เนี่ยนะครับ เป็น แบบที่ เอ่อธรรมดาทั่วไปเนาะนี่นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แอบเสียดายเนาะน่าจะมีที่ปุ่มรีเซ็ตด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แสดงเป็นสถานะการใช้งานเป็นไฟเนาะตรงนี้ยังไม่ได้เสียบใช้งานนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูรีโมทนะครับ มีรีโมท นิดนึงนะครับ ตื่นเต้นนะเพื่อนๆนี่นะครับ ไม่รู้ว่าเราเป็นคนรีวิวเจ้าแรกหรือเปล่านะ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปรียบเทียบรีโมทเจ้า Mi ที วี Stick ให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ Mi ที วี Stick อันนี้จะเป็น Realme นะ นี่นะครับสองอันเนี้ย นะครับ ซ้ายมือจะเป็น Mi ที วี Stick ขวามือจะเป็น Realme นะครับ อ่าผมว่าตัวนี้ค่อนข้างสวยกว่าเนาะ อ่ามีลูกเล่นแบบมีไอ้ ข้างในเนี่ยนะครับเหลืองๆเนาะแล้วก็ ผมว่ามันดูเงาเงาสวยกว่านะในมุมมองผมนะ นี่นะครับนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเข้าสู่โหมดอ่าอัดหน้าจอทีวีกันแล้วกันเพราะว่าผม ยังไม่ทันได้ใช้ก็เป็นการใช้งานครั้งแรกเดี๋ยวไปแอบใช้ก่อนนะครับเออไปพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งค่ารีโมทกับอุปกรณ์นะครับก็ง่ายๆเนาะนี่เสร็จแล้วก็เปิดมาจะเจอคำว่า redlme ที วี นะครับนี่หน้าตาโลโก้เขาอย่างนี้นะครับก็ เป็นสัญลักษณ์แบรนด์ของเขาเนาะแล้วก็เข้ามาอีกทีก็จะเป็นของ Google นะครับภายในก็เป็นของ Google ทั้งหมดนะไม่ต้องไปตกใจนะครับว่าเอ้ยเราจะได้โลโก้แบบไหนเปิดมาเอ่อโลโก้สวยๆ One ยู ไอ สวยๆนะครับมันเป็นของ Google ทั้งหมดเลยนะครับภายในเนาะ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับใครใช้ Google ที วี นะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตัวเดียวกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ตัวนี้เขาให้แค่ Android สิบเอ็ด มานะครับ Google ของเรามันเป็นอ่า Google ที วี เนี่ยยังเป็น Android สิบ เนาะเราก็รออัปเดตนะให้เป็น Android สิบเอ็ด แต่ว่าของผมเนี่ยซื้อเป็น Realme มาเนี่ยนะครับเออเราก็คาดหวังว่าเอ้ย มันจะลงแอป Viu ได้หรือเปล่าปรากฏว่ามันลงไม่ได้นะครับเหมือนเดิมผมก็ต้องไปลงไฟล์ เอ พี เค นะทีเนี้ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้รายเดือนของ Netflix ผมก็เลยไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับว่ามันจะรองรับ สี่ เค ไหมแต่ว่าเขาเขียนมาว่า สี่ เค หกสิบ frame rate นะครับแล้วก็รองรับคุณภาพอยู่ที่ เอช ดี อาร์ สิบ บวกนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง อ่ารีโมทผ่านบลูทูธนะครับแล้วก็บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับนี่ประมาณนี้เนาะก็ ราคาที่อินเดียเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามพันเก้าสิบเก้า รูปีเนาะถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะหรือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้ถ้ามีคนเอามาขายก็ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะ ก็ลองไปหาดูหรือว่าใครที่ยังไม่มีก็ลองอดใจนิดนึงถ้าว่า คนไหนที่ยังใช้เจ้า Mi ที วี Stick อยากมาเปลี่ยนเป็น Realme ผมว่าเปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะว่าผมใช้ Mi ที วี Stick นี่ผมว่าข้อเสียมันเยอะมากตอนนี้ของผมพังแล้วนะครับกดไม่ได้นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ได้ครับค้างนะครับ error หมดเนาะผมก็คิดว่าเออถ้าเราใช้เอ่อ Realme ที วี เนี่ยมันน่าจะ work กว่า Google เอ่อ Mi ที วี Stick เนาะอ่ะนะครับก็ One ยู ไอ หน้าตาหรือว่าแอปเอิบอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดนะครับเนี่ยเหมือนของ Google เลยนะเออมัน Google นั่นแหละนะครับ นี่อ่ะเราก็พาไปดูนะครับว่าเอ้ยมัน Android สิบเอ็ด จริงหรือเปล่านะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะครับ นี่ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ชื่ออุปกรณ์ สี่ เค Google ที วี Stick นะครับ นี่ นี่นะครับ รุ่น สี่ เค Google นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เวอร์ชัน Android นะครับ นี่ เราก็เข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ประมาณนี้นะ ผมแอบเสียดายที่ว่ามันลงแอปวิวไม่ได้เนาะ อ่ะ ผมก็ให้ดูประมาณนี้ ถ้าใครยังใช้ Google ที วี ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ มันยังใช้ได้นะครับ อันนี้ผมก็เอามาให้ดูประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาลงแอปผ่านระบบ เอ พี เค ให้ดูว่ามันยังใช้ระบบเก่าไหม หรือว่ามันจะเปลี่ยนไปอีกไหมนะครับ ว่ามันจะลงได้หรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามนะครับ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องกดไลค์นะครับ ก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ไม่ได้รีวิวอะไรมากมายเนาะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนของ Google ที วี เลยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ